ครับสวัสดีครับอู่เจโต้รถดีครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับวันจันทร์ที่ 25 นะครับ มีนาคมนะครับปี 2567 นะครับพอดีคันนี้เข้ามานะครับเมื่อประมาณสักบ่ายๆนะผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ เดี๋ยวชี้แจงรายละเอียดให้ฟังนะครับตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณ 5:45 นาทีนะครับ5 โมงเย็นนะครับ ก็คันนี้มาเรื่องของเหลวนะครับแล้วก็นัดซ่อมอีกภายหลังนะฮะ ถ่ายน้ำมันเครื่องครับนะแล้วก็ทำการ ตรวจสอบ ก้ามเบรกมือไฟฟ้านะครับเวลาเปิดปิดนะฮะ เบรกมือมีเสียงดังนะฮะลูกค้าก็เลยนำรถมาให้เช็คนะครับแล้วก็ ถ่ายน้ำยาคูลแลนต์นะครับนะเติมเพิ่มฮะ ให้เข้มข้นนะครับเพราะว่า FC เราทำมาบางส่วนแล้วนะครับคันนี้มาจากรังสิตนะ ไทเกอร์เช็คอยู่ครับนี่ฮะ ก็ใช้คอมเช็คด่วนนะครับเบื้องต้นนะ ทำการเช็คด่วนนะครับ ก็เป็นรหัส F25 ใช่ไหมไทเกอร์ รหัสอะไร X3 นะตัวเครื่องดีเซลนะ ก็ FC บอกนั่งดูเรามาประมาณ2 เดือนนะครับคันนี้นะ ก็เดินทางมานะครับจากรังสิต เดี๋ยวเราเช็คอะไรบางตัวนะแล้วก็นัดกันใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่ารถคันนี้ จะซ่อมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ นะโดยรวมฮะก็จะลองมาใช้บริการที่เราดูนะครับ นะก็โอเคเรียบร้อยไหมลูก เรียบร้อยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรา เป็นคลิปเดียวนะฮะหวังว่า ท่านคง เข้าใจนะฮะในรายการซ่อมนะครับก็อยากให้เห็นว่ามี รถ X3 นำมาให้เราตรวจสอบนะครับมาจากต่างจังหวัดนะครับเร่งด่วนนะครับนะส่วนคันนู้นครับ W220 นะครับก็เรียบร้อยนะฮะรอ ลูกค้าเดินทางกลับนะครับจังหวัด สระบุรีนะครับคือมวกเหล็กนะครับคันนี้ฮะ W220 นะครับผมถ่ายรวมกันไปเลยนะครับ นะเพราะว่าไม่มีเวลาทำนะครับเพราะเหนื่อยนะทำหลายคันครับ นะแล้วเดี๋ยว ทำรถลูกค้าท่านนี้นะฮะลูกค้าเรานะครับท่านผู้ใหญ่นะใส่สายไปอ่อนเบรกไปแล้วนะครับคู่หลังนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ นี่ครับ คู่ใหม่นะ แล้วก็ดำเนินการใส่ตะแกรงหน้าไปนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูตะแกรงหน้ากันนะครับ นี่ฮะ แต่ผมยังไม่ได้ยึดนะฮะผมทำท่าไว้เฉยนะ ผมนำลวดตะแกรงมาดำเนินการใส่ให้ท่าน ลูกค้านะครับก็สวยนะฮะดูดีครับ นะกันแมลงครับกันใบไม้ชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ยึดติดไว้ฮะก็ดูไม่น่าเกลียดนะฮะ นะเป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับ นะสวยงามด้วยครับนะแล้วก็มีประโยชน์นะครับ นะติดเพื่อ ทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นนะเพราะว่าของเดิมจะโบนะฮะ นะครับก็ไม่ได้ปิดกั้นอากาศนะครับก็ไหลโฟดีนะฮะเพราะช่องมันห่าง นะไม่มีผลเสียครับนะมีแต่ผลดีครับ นะครับ บางตัวเราต้องดำเนินการปรับแต่งนะครับนะ ถึงจะเกิด ประโยชน์นะครับนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันครับ X3 นะครับพอจบไปนะครับ คันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะฮะ ก็คันนี้ครับเจ๊ครับว่าไงครับ เยอะนะฮะคันนู้นสั่งย่างอะไรคันนู้น
เรียบร้อย
EC6 นะ สั่งอะไรแล้วเนาะ
เรียบร้อยสั่งแล้วทันยองของสั่งแล้ว
ซันยอง ซันยองก็สั่งแล้วนะ ก็ทุกคันนะสั่งอะไรแล้วรออะไรกันอย่างเดียว ครบเนาะ อันนี้ทำอะไรครับเนี่ยถูบ้าน
ทำเงินบ้านหมด
ทำงานบ้านอ่ะ โอเคนะ ก็บ๊ายบายนะ <laughs> วันนี้ไม่ไปไหนเหรอเห็น FC แซวนะ
ว่า
ว่าเวลาจะมารับรถต้องนัดก่อนเพราะว่ามา 5-6 โมงเดี๋ยวไม่เจอ <laughs> เขาบอกเดี๋ยวไม่เจอก็แสดงว่าดูเราทุกคลิปเดี๋ยวเราก็ไปกรุงเทพไปนู่นไปนี่ไปห้างนะ เขาบอกครอบครัวมีความสุขดี นะคุณหมอเขาบอกมานะ
หมอ
คุณหมอสระบุรีเขาบอกเดี๋ยวต้องนัดช่างไว้ก่อนนะช่างจะอยู่หรือเปล่านัดมารับรถเพราะรถท่านเสร็จแล้ว เนาะก็โอเคเนาะ อยู่แน่นอนใช่ไหม ใช่ไหมเพราะท่านคุณหมอท่านเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะ
ถ้าเราจะไปแล้วก็จะโทรบอกลูกค้าก่อนไง
โทรบอกลูกค้าก่อนโอเคโอเคอ่ะบ๊ายบายไปแล้วโอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดติดตามนะครับช่วยแชร์กันไปนะครับ ก็ในรถรุ่นนี้นะครับมีข้อบกพร่องหลายจุดนะครับในกรณีที่เพิ่งแสนกว่าโลนิดๆนะเพราะนั้นเดี๋ยวลูกค้าจะนัดมาเปลี่ยนปีกนกนะครับแล้วก็มาทำน้ำมันเกียร์ นะเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับเพราะรถค่อนข้างยังใหม่อยู่อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกิโล ก็คันนี้กิโลที่เท่าไหร่ลูก
104,000ครับ
104,455 กิโลนะครับ แอร์ยังเย็นอยู่เนาะ โอเคครับ หัวพิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากๆครับที่รับฟังรับชมครับสวัสดีครับ เกิดบ๊ายบายลูกบ๊ายบายโอเค